สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ยากำจัดแมลง สำหรับสวนทุเรียนนะครับ ยากำจัดแมลงในสวนทุเรียนที่ผมใช้เองเลยนะครับอันนี้คือผมใช้เอง ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้ทำไปแล้ว1ตัวยานะครับแต่ในสวนทุเรียนของผม ผมจะใช้ประมาณ5กลุ่มยานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป ให้ดูทีละ1กลุ่มยานะครับ ซึ่งกลุ่มยาคลิปที่แล้วคือไทอามีท็อกแซมนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มที่4แต่ตัวนี้มันจะเป็นฟิโฟนินนะครับเป็นอีก กลุ่มยาหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่น เดี๋ยวผมพาชม ต้นทุเรียนในสวนของผมก่อนนะครับ ในสวนจะมีประมาณ300ต้นนะครับ300ต้นนี่นะครับ ใบสวยงามทุกต้นนะครับแมลงไม่รบกวน เพราะเราใช้สารเคมี ที่ถูกต้องนะครับ สารเคมีที่ใช้ก็ไม่แพงด้วยนะครับสามารถสั่งได้จากใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ยอดกำลังมาใหม่นะครับไม่มีแมลงรบกวนเลยนะครับ ดูได้นะครับ กลุ่มยาวันนี้คือกลุ่มฟิโฟนิน มันจะ ช่วยกำจัดเพลี้ยไฟ กับแมลงปีกแข็งพวกแมลงอีนูน แมลงปีกแข็งทุกอย่างนะครับพวกแมงช้างค่อม อะไรพวกนั้นนะครับ รวมถึงเพลี้ยไฟด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปถ่าย ตัวอย่างของ ยากำจัดแมลงให้ชมนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปชมก่อนว่า ในสวน แมลงกับเพลี้ย ไม่ค่อยจะได้มาทำร้ายนะครับเพราะผมจะ พ่นยาไว้เรื่อยๆนะครับ ถ้า ไม่มีเพลี้ยหรืออะไรมากินแบบนี้นะครับ ผมจะพ่น15 วันครั้งหนึ่งนะครับ พ่นป้องกัน แต่ถ้า มีเพลี้ยมีอะไรมารบกวน ผมก็จะพ่น7 วันครั้งนะครับ เราต้องดูอาการต้นทุเรียนนะครับ ถ้าแบบนี้ก็15 วันครั้งได้นะครับ เพราะทุกคนสังเกตดูนะครับ ใบแต่ละต้น ไม่มีปัญหาเลยนะครับ นี่นะครับ ใบสวยนะครับถ้าเรากำจัดแมลงได้ถูกต้อง ยอดอะไรก็ไม่เสียหายนะครับ มันจะออกมาต่อเนื่องนะครับ นี่นะ แปลงทุเรียนอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อำเภอเคียนซานะครับแปลงนี้ครบ1 ปีพอดีนะครับ ก็โตตามเกณฑ์อยู่นะครับประมาณ2 เมตรนะครับความสูง อันนี้นะครับ ทุกคนดูนะครับ ใบไม่มี แมลงเลยนะครับ ข้างบนยอดก็มีนิดหน่อยแต่ก็ เราก็พ่นไล่ไปแล้วนะครับ ดูยอดอันนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งถ้าใครเพิ่งมาดูในช่อง YouTube ของผมก็ ผมมีอยู่หลายคลิปนะครับ วิธีใส่ปุ๋ยวิธีอะไร ดูแลต้นทุเรียนยังไงให้โตแบบนี้มีหมดนะครับกดเข้าไปดูในช่องได้ แต่คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ยาฉีดแมลง ฟิโฟนินนะครับ มันจะ เป็นยาช่วยใน เรื่องของเพลี้ยไฟและแมลงปีกแข็งนะครับ และในสวนทุเรียน จำเป็นต้องมี ยาที่ใช้ กำจัดแมลง ไม่ต่ำกว่า5กลุ่มยานะครับ ถ้าใครซื้อไม่ถูกก็ซื้อตามที่ผมใช้ได้เลยนะครับ รับรองว่าต้นของทุกคน จะสวยงามแน่นอนนะครับ ซื้อตามได้เลยนะครับ คลิปก่อนก็ทำไว้ให้1ตัวยาไปแล้วนะครับ ช่องของผมก็ บอกหมดนะครับบอกชัดเจน ไม่มีปิดบัง แล้วผมก็ใช้อะไรก็บอกทุกคนแบบนั้น แต่บางครั้งอาจจะใช้ไม่เหมือนคนอื่นที่เขา บอกกันนะครับ แต่เรื่องนั้นก็ให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ผมก็อยากจะบอก ให้ต้นมันจะได้โตสวยงามกันทุกคนนะครับ เพราะว่าการทำสวนทุเรียนก็ต้องใช้เงินลงทุนเยอะ ทำผิดพลาดก็ขาดทุน นี่นะครับ ใบสวยมากๆนะครับ สวยทุกต้นนะครับ นี่นะสวยทุกต้นเลย ผมจะพาไปดู ว่า ยาฟิโฟนินจะอยู่ยังไงนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปดูเลยนะครับ ผมจะทำที่พักไว้ตรงนู้นนะครับ พามาดูต้นทุเรียน สักนิดหน่อยนะครับเผื่อว่า จะไม่เชื่อกันว่ามันดีจริงๆ นี่นะครับ ดูใบก่อนนะครับแบบนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับ นี่นะครับ ถ้าทุกคน เชื่อว่ามันใช้ดีก็ไปซื้อใช้กันนะครับ แต่ผมก็ บอก ความจริงทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นที่พักเวลาผมมา ทำสวนทุเรียนนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับดูนี้ชัดไหมครับเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้นะ เป็นสารกำจัดแมลง กลุ่ม 2B นะครับ กลุ่มสารเคมีคือสำคัญนะครับ เราต้องอย่าใช้ซ้ำกันนะครับ หรือใครที่อยากแบบเอาแน่นอนก็ใช้ตามผมได้เลยนะครับ กลุ่ม 2B ชื่อยี่ห้อคือกรีนซันนะครับอันนี้คือยี่ห้อมันนะครับ แต่ชื่อสามัญของเขาคือฟิโฟนินนะครับฟิโฟนินอันนี้นะครับ อันนี้ป้ายเขาก็เขียนว่าเพลี้ยไฟในข้าวนะครับ แต่ผมใช้จากประสบการณ์จริงจากที่ได้ใช้ในสวนนะครับ แมลงปีกแข็งก็ ตกตายใต้โคนนะครับตัวนี้นะครับ ถูกตัวตายกินตายนะครับใช้8 มิลลิลิตรต่อน้ำ20 ลิตรอันนี้ถ้าเราซื้อมาเขาก็เขียนวิธีการใช้ให้เรียบร้อยนะครับ สั่งซื้อผมจะสั่งอยู่ใน Shopee นะครับผมใช้ Shopee หรือใครจะสั่งใน Lazada ก็ได้นะครับ ยาตัวนี้ไม่แพงนะครับผมก็จำราคาอยู่ที่200หรือ100กว่านี่ครับจำไม่ได้อยู่ ของผมใช้ในสวนจะ ไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงที่มันแพงเลยนะครับผมจะใช้แบบ ธรรมดานะครับอันนี้มีทะเบียน มีเลขทะเบียนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนะกล้องมันจะ ซูมไม่ค่อยชัดนะครับ มีเลขทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ฟิโฟนินนะครับทุกคนนะครับอันนี้คือฟิโฟนิน อันนี้เป็นตัวที่2นะครับที่ผมมาแนะนำ คลิปก่อนถ้าใครยังไม่ดูก็กดเข้าไปดูในช่องนะครับ ตัวนู้จะเป็น ไทยมีท็อกแซมนะครับตัวนู้กลุ่ม4อันนู้นผมก็ ถ่ายไปแล้วอยู่ในช่องเลยนะครับ นี่นะครับ300กว่าต้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชม แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะ ทำคลิป ให้ชมกันเลยนะครับคลิปที่ผมทำไม่มีเมคนะครับทำจาก ประสบการณ์ที่ใช้จริงนะครับผมอยู่ในสวนทุเรียนมาประมาณ2 ปีแล้วนะครับที่บ้านผมก็มีต้นใหญ่นะครับแต่แปลงนี้เป็นแปลงต้นเล็กปลูกได้1 ปีต้นใหญ่ก็มีอยู่นะครับ ไม่ใช่จะมีเท่าแต่ต้นเล็กนี้นะครับ ก็ อยากให้ทุกคนได้ปลูกทุเรียนได้สวยงามกันทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิป ดีๆให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากนะครับขอบคุณมากครับ